สวัสดีครับ วันนี้ YouTube Channel ช่างประปาฉบับบ้านๆนะครับ ก็กลับมาพบกับเพื่อนๆอีกครั้งหนึ่ง เพื่อนำความรู้สาระดีๆ มามอบให้กับเพื่อนๆอีกเช่นเคย ก่อนที่เพื่อนๆจะรับชมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe หรือถ้าจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆก็กดสั่นกระดิ่งหรือกดติดตามที่มุมจอด้านล่างได้เลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับช่างประปาฉบับบ้านๆนะครับ ก็พาเพื่อนๆออกมาท่องเที่ยวสถานที่ท่องเที่ยวชื่อดังนะครับ แล้วก็ตั้งอยู่ที่จังหวัดสมุทรสงครามนะครับ สถานที่แห่งนี้นะครับก็คือตลาดร่มหุบนะครับ หรือมีอีกชื่อหนึ่งก็คือตลาดเสี่ยงตายนะครับสำหรับตลาดแห่งนี้นะครับเป็นสถานที่โด่งดังนะครับ แล้วก็มีนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติเข้ามาท่องเที่ยวที่นี่มากมายเลยนะครับ ที่นี่นะครับมีตลาดนะครับที่ ตั้งอยู่บริเวณรางของรถไฟเลยนะครับ แล้วก็เมื่อเวลารถไฟวิ่งผ่านนะครับ แม่ค้าพ่อค้าที่นี่นะครับ ก็จะเก็บของหลบรถไฟที่วิ่งมานะครับ อย่างรวดเร็วเลยนะครับ เดี๋ยววันนี้ช่างประปาฉบับบ้านๆนะครับ จะพาเพื่อนๆนะครับ มาเที่ยวตลาดร่มหุบนะครับ หรือของอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสงครามแห่งนี้ให้ทั่วเลยนะครับ แล้วก็จะพาเพื่อนๆไปชมจุดต่างๆนะครับ เดี๋ยวตามไปรับชมพร้อมๆกันเลยครับ สำหรับบริเวณจุดนี้นะครับ ก็เป็นบริเวณสิ้นสุดทางรถไฟนะครับ ของสถานีรถไฟแม่กลองนะครับนี่นะครับช่างประปาฉบับบ้านๆนะครับ ก็มาจากบริเวณตัวตลาดนะครับ แล้วก็เดินเที่ยวสถานีรถไฟแม่กลองมานะครับ นี่นะครับก็เป็นรางจุดสิ้นสุดนะครับนี่ครับสิ้นสุดรางก็จะอยู่บริเวณนี้นะครับ นี่นะครับก็ถือว่าเป็นจุดสิ้นสุดรางรถไฟของสถานีแม่กลองนะครับ แล้วก็ บริเวณด้านซ้ายมือของช่างประปานี่นะครับ ก็คือแม่น้ำแม่กลองนะครับ ก่อนที่เราจะไปเดินตลาดนะครับ เดี๋ยวช่างประปาฉบับบ้านๆจะพาเพื่อนๆนะครับ เดินไปชมวิวบรรยากาศนะครับ ของแม่น้ำแม่กลองนะครับ แล้วก็เราจะไปเดินชมตลาดร่มหุบกันครับ สำหรับบริเวณจุดนี้นะครับ ก็เป็นบริเวณริมแม่น้ำแม่กลองนะครับ ของบริเวณตลาดร่มหุบนะครับ นี่นะครับก็ เป็นภาพบรรยากาศนะครับ นี่ก็เป็นแม่น้ำแม่กลองนะครับ ที่ค่อนข้างกว้างเลยนะครับ บริเวณจุดนี้นะครับ แล้วก็ถัดไปทางซ้ายมือตรงไปเรื่อยๆนะครับ นั่นก็จะออกปากอ่าวไทยแล้วนะครับ นี่นะครับก็เป็นแม่น้ำค่อนข้างกว้างนะครับ แล้วก็ที่นี่จะมีโป๊ะนะครับ แล้วก็เป็นท่าเทียบเรือต่างๆนะครับ นี่นะครับก็จะเป็นพื้นที่นะครับโล่งๆนะครับ จะมีเพื่อนๆนะครับ มาออกกำลังกายบริเวณนี้นะครับ ค่อนข้างเยอะนะครับ อันนี้เป็นช่วงเช้านะครับ ที่ช่างประปาฉบับบ้านๆมานะครับ ก็เลยมาแวะถ่ายทำให้เพื่อนๆชมนะครับ บริเวณริมแม่น้ำแม่กลองนะครับ เดี๋ยวเราจะเดินชมเข้าไปภายในตลาดร่มหุบนะครับ เดี๋ยวตามไปรับชมเลยครับ สำหรับบริเวณจุดนี้นะครับ ก็ถัดจากบริเวณที่ช่างประปาฉบับบ้านๆนะครับพาเพื่อนๆไปชมนะครับ บริเวณริมน้ำแม่กลองนะครับ เราก็เดินย้อนเข้ามานะครับ จากจุดสิ้นสุดทางรถไฟนะครับ อันนี้ก็จะเป็นลักษณะเป็นสวนหย่อมนะครับนี่นะครับ แล้วก็มีป้ายนะครับ ให้เพื่อนๆนักท่องเที่ยวได้ถ่ายรูปนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวเราจะเดินตรงเข้าไปภายในสถานีแม่กลองนะครับ แล้วก็จะพาเพื่อนๆไปชมนะครับ ว่าด้านในจะมีอะไรบ้างครับ สำหรับตอนนี้นะครับเราก็เดินมาภายในสถานีรถไฟแม่กลองนะครับ หรือว่าตลาดร่มหุบนะครับ นี่นะครับก็เป็นภาพบรรยากาศนะครับ ด้านในนะครับของสถานีนะครับ ก็จะมีเป็นร้านค้านะครับจำหน่าย อาหารนะครับ แล้วก็ของที่ระลึกค่อนข้างเยอะเลยนะครับ นี่นะครับก็เป็นรางรถไฟนะครับ ที่รางรถไฟจะมาจอดสิ้นสุดที่นี่นะครับ นี่นะครับก็มีร้านจำหน่ายอาหารนะครับ นี่นะครับก็เป็นภาพบรรยากาศนะครับช่างประปาฉบับบ้านๆนะครับ ก็พาเพื่อนๆมาชมนะครับ สถานีรถไฟแม่กลองนะครับ นี่นะครับก็วันนี้นะครับเป็นวันอาทิตย์นะครับ ก็จะมีนักท่องเที่ยวนะครับ ชาวต่างชาตินะครับค่อนข้างเยอะนะครับ นี่นะครับจากหลายเชื้อชาติเลยนะครับ มาท่องเที่ยวที่นี่นะครับ เดี๋ยวเราจะเดินตรงชมกันไปเรื่อยๆเลยครับ นี่นะครับช่างประปาฉบับบ้านๆนะครับ ก็เดินตรงมาจากบริเวณด้านนู้นนะครับนี่นะครับที่นี่นะครับก็จะค่อนข้างคึกคักนะครับ แล้วก็มีนักท่องเที่ยวค่อนข้างเยอะนะครับ ก็จะเดินเที่ยวนะครับ แล้วก็รับประทานอาหาร แล้วก็เดินไปชมแม่น้ำแม่กลองริมเขื่อนด้วยนะครับ นี่นะครับก็เป็นภาพบรรยากาศนะครับ จุดจำหน่ายตั๋วนะครับ ของสถานีรถไฟแม่กลองนะครับ เดี๋ยวเราจะเดินตรงกันไปบริเวณด้านนู้นนะครับ ก็จะไปเจอตลาดร่มหุบนะครับ หลังจากที่ช่างประปาฉบับบ้านๆนะครับพาเพื่อนๆนะครับ เดินชมภายในสถานีรถไฟแม่กลองนะครับนี่นะครับก็เป็นป้ายทางเข้าสถานีรถไฟนะครับนี่แหละครับก็ภาพบรรยากาศนะครับ ผู้คนค่อนข้างคึกคักนะครับ ที่นี่ก็ ต่างคนก็ต่างจะ ที่จะมาเดินท่องเที่ยวสถานีรถไฟแม่กลองนะครับ แล้วก็จะไปดูตลาดร่มหุบด้วยนะครับนี่นะครับ ตลาดร่มหุบก็จะอยู่ฝั่งนู้นนะครับ เดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยครับ สำหรับนี่ก็คือบรรยากาศตลาดร่มหุบนะครับ หรืออีกชื่อหนึ่งก็คือตลาดเสี่ยงตายนะครับนี่ครับเราข้ามจะมาจากบริเวณสถานีรถไฟแม่กลองนะครับ ก็เดินตรงมาเรื่อยๆนะครับ ทางเดินที่นี่นะครับ ก็จะเป็นทางเดินนะครับ ที่อยู่บริเวณในรางรถไฟเลยนะครับ นี่นะครับช่างประปาก็เดินบริเวณรางรถไฟไปเรื่อยๆนะครับ ที่นี่ก็จะเป็นเหมือนตลาดทั่วไปนะครับ ก็จะมีสินค้าจำหน่ายค่อนข้างเยอะนะครับ นี่นะครับนักท่องเที่ยวก็เดินบริเวณรางรถไฟนะครับ ก็ เป็นนักท่องเที่ยวต่างชาติซะส่วนใหญ่นะครับ นี่นะครับบริเวณสองข้างทางนี่นะครับ ก็จะมีเป็นร้านขายของค่อนข้างเยอะเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะเดินชมกันไปเรื่อยๆนะครับ ว่าตลาดร่มหุบแห่งนี้นะครับ จะไปสิ้นสุดบริเวณใดนะครับ แล้วก็เราจะรอชมนะครับ รถไฟที่วิ่งผ่านตลาดแห่งนี้กันครับ จากจุดสังเกตนะครับที่เราเดินกันมานะครับ ก็ สองข้างทางนะครับของตลาดร่มหุบนะครับ อำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสงครามแห่งนี้นะครับ ก็จะมีเป็น ของฝากนะครับ ของที่ระลึกนะครับ ค่อนข้างเยอะเลยนะครับ ที่นี่นะครับก็มีนักท่องเที่ยวนะครับ ค่อนข้างเยอะเลยนะครับ แล้วก็จะมีอาหารนะครับ แล้วก็ สิ่งของนะครับ ขายค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วก็มีปลานะครับ นี่นะครับ ก็มีอาหารทะเลนะครับของ ทะเลนะครับ ค่อนข้างเยอะที่นี่นะครับ นี่นะครับช่างประปาก็เดินมาค่อนข้างไกลแล้วนะครับ ก็ยังไม่สุดตลาดเลยนะครับ อันนี้เราก็เดินมาภายในบริเวณตลาดร่มหุบกันได้สักพักแล้วนะครับ นี่นะครับก็พาเพื่อนๆกลับมาชมอีกนะครับว่า เมื่อเราเดินมาเรื่อยๆนะครับ จะพบเจอกับสินค้าอะไรนะครับ นี่ก็เป็นสินค้าค่อนข้างเยอะเลยนะครับ ที่นี่ก็ถือเป็นหนึ่งเดียวในประเทศไทยเลยนะครับ ที่ตลาดนะครับ อยู่ติดรางรถไฟแบบนี้แล้วครับ แล้วก็นักท่องเที่ยวนะครับ หรือคนที่จะเดินซื้อของในตลาดนะครับ ก็ต้องเดินบริเวณรางรถไฟนี่นะครับ นี่นะครับก็ แปลกนะครับที่นี่นะครับ ก็ไม่เหมือนที่อื่นนะครับ ปกติเราก็จะเดินกันในตลาดสดก็จะเดินตามถนนปกตินะครับ นี่นะครับ แต่ที่นี่นะครับ ถ้าใครจะซื้อของนะครับ จะต้องเดินบริเวณรางรถไฟนะครับ นี่นะครับ ก็จะเป็นตลาด ยาวไปเรื่อยๆนะครับช่างประปาก็เดินมาสักพักแล้วนะครับ ก็ยังไม่เห็นสุดตลาดสักทีนะครับ เดี๋ยวเราเดินตรงกันไปเรื่อยๆนะครับ สำหรับวันที่ช่างประปาฉบับบ้านๆมาท่องเที่ยวตลาดร่มหุบนะครับ วันนี้นะครับก็เป็นวันอาทิตย์นะครับ นี่เราเดินมากันค่อนข้างไกลแล้วนะครับ นี่ครับทางเดินก็จะเป็นทางรถไฟแบบนี้นะครับ ก็จะเดินค่อนข้างยากนิดนึงครับ ก็ค่อยๆเดินไปนะครับ นี่นะครับก็มีสินค้าหลากหลายนะครับ วันนี้นักท่องเที่ยวชาวต่างชาตินะครับ จะค่อนข้างเยอะมากเลยนะครับนี่ครับ ก็มาเดินช้อปปิ้งท่องเที่ยวนะครับ ที่นี่คนค่อนข้างเยอะเลยนะครับ ช่างประปาฉบับบ้านๆก็มาเดินแถวจังหวัดสมุทรสงครามนะครับ หลายตลาดแล้วนะครับ ที่นี่ค่อนข้างเยอะมากเลยนะครับ ผู้คนนะครับ แล้วก็มีสินค้าจำหน่ายหลากหลายเลยนะครับ เพื่อนๆนะครับ ที่ผ่านมาบริเวณจังหวัดสมุทรสงครามนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ แวะเข้ามาท่องเที่ยวนะครับ ตลาดร่มหุบนะครับ ที่นี่เดินกันได้ทั้งวันเลยนะครับ นี่นะครับ แต่รถไฟนะครับที่จะวิ่งผ่านบริเวณตลาดแห่งนี้นะครับ ก็จะมีเป็นรอบๆนะครับ ทั้งขาไปและขากลับนะครับ นี่แหละครับ เพื่อนๆก็ ลองดูในข้อมูลดูนะครับ ว่ามันจะมีเวลาประมาณเท่าไหร่มากนะครับ เมื่อกี้สอบถามจากทางร้านค้านะครับ ก็บอกว่าจะมีรถไฟวิ่งผ่านบริเวณตลาดนี้ประมาณเริ่มต้นนะครับ ตั้งแต่เวลาประมาณ 8:30 น.นะครับ นี่นะครับ ก็ อาจจะเป็นเที่ยวที่ช่างประปาฉบับบ้านๆจะได้ พาเพื่อนๆชมนะครับ ว่าตลาดร่มหุบนะครับ เวลารถไฟมาจะเป็นอย่างไรนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวช่างประปาเดินท่องเที่ยวไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ถ่ายให้เพื่อนๆชมนะครับ ว่าตลาดร่มหุบนะครับ มีอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวชมกันไปเรื่อยๆเลยครับ สำหรับบริเวณจุดนี้นะครับช่างประปาฉบับบ้านๆนะครับ ก็เดินมาถึงบริเวณจุดสิ้นสุดนะครับ ของตลาดร่มหุบนะครับอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสงครามนะครับนี่นะครับ เมื่อสุดทางนะครับ ก็จะเป็นทางรถไฟไปต่อนะครับ แต่จะไม่มีตลาดนะครับ แล้วก็จะมีถนนตัดผ่านทางรถไฟนะครับ นี่นะครับ บริเวณนี้ก็จะมีนักท่องเที่ยวนะครับ ค่อนข้างเยอะนะครับ เพราะว่าจะมารอไกด์นะครับ ที่จะพาเข้าไปท่องเที่ยวตลาดนะครับ แล้วก็เป็นจุดที่รอขึ้นรถนะครับ ว่าจะไปท่องเที่ยวจุดอื่นนะครับนี่นะครับ นักท่องเที่ยวก็เลยมารออยู่บริเวณสุดทางนี้ค่อนข้างเยอะนะครับ นี่นะครับ นักท่องเที่ยวบางที่นะครับ ที่เพิ่งมานะครับ ก็จะเริ่มทยอยเดินเข้าไปนะครับ นี่นะครับก็เป็นภาพบรรยากาศนะครับ บริเวณจุดสิ้นสุดของ บริเวณตลาดร่มหุบนะครับอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสงครามนะครับ เดี๋ยวช่างประปาฉบับบ้านๆจะเยือนย้อนเข้าไปภายในบริเวณตลาดนะครับ แล้วก็จะรอดูรถไฟนะครับว่ามันจะตรงเข้าไปแล้วแม่ค้าพ่อค้านะครับ จะเก็บร้านกันอย่างไรนะครับ เดี๋ยวตามไปรับชมเลยครับ ตอนนี้ช่างประปาฉบับบ้านๆนะครับ ก็เดินย้อนเข้ามาบริเวณภายในตลาดร่มหุบนะครับ เราเดินไปสุดทางแล้วนะครับ ก็นักท่องเที่ยวค่อนข้างเยอะนะครับ นี่นะครับ เดินตามกันมาค่อนข้างเยอะเลยนะครับ นี่นะครับ ร้านค้าที่นี่นะครับ ก็เยอะจริง ๆ ครับ ของขายเยอะรวมถึงคน ที่มาเดินท่องเที่ยวตลาดที่นี่ก็เยอะมากเลยนะครับ นี่นะครับ ช่วงนี้นักท่องเที่ยวนะครับ ก็จะรอ รถไฟวิ่งผ่านนะครับ นี่นะครับ น่าจะเป็นช่วงประมาณ 8:30 ถึง 9:30 นะครับ ก็จะเป็นรอบแรก ๆ เลยนะครับ ที่รถไฟจะวิ่งผ่านนะครับ นี่นะครับสองข้างทางนะครับ ก็ร้านค้าร้านขายของค่อนข้างเยอะเลยครับ นี่นะครับ ก็เพื่อนๆนะครับที่มีเวลานะครับ ก็อยากจะแนะนำเลยนะครับ ถ้ามาจังหวัดสมุทรสงครามนะครับ ก็อย่าลืมมาท่องเที่ยวตลาดร่มหุบแห่งนี้นะครับ นี่นะครับ แต่ที่นี่นะครับเพื่อนๆมาต้องมีเวลานะครับ เพราะว่าคนค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วก็ทางเดินนะครับ ก็ค่อนข้างคับแคบนะครับ แล้วก็เป็นทางรถไฟแบบนี้ด้วยนะครับ สำหรับตอนนี้นะครับ ทางสถานีรถไฟแม่กลองนะครับ ก็ประกาศแล้วนะครับว่าอีกสักครู่นะครับ จะมีรถไฟนะครับ วิ่งผ่านมาจากบริเวณด้านนู้นนะครับ ซึ่งเป็นจุดสิ้นสุดนะครับ ตลาดร่มหุบนะครับ นี่นะครับ ก็จะวิ่งมาตอนนี้นักท่องเที่ยวนะครับ ก็หลบบริเวณด้านข้างนะครับ นี่นะครับ ค่อนข้างเยอะเลยนะครับ เดี๋ยวช่างประปาฉบับบ้านๆนะครับ ก็จะรอชมนะครับ ว่ารถไฟจะมาเมื่อไหร่นะครับ แล้วก็จะพาเพื่อนๆชมไฮไลท์ของตลาดร่มหุบแห่งนี้เลยนะครับ สำหรับตอนนี้นะครับ รถไฟนะครับ ก็กำลังวิ่งมาบริเวณด้านหน้าช่างประปานะครับ ก็จะมีเสียงบูดนะครับ นี่นะครับ แล้วก็ทางร้านค้านะครับ ก็จะทำการเก็บของนะครับ แล้วก็จะให้นักท่องเที่ยวนะครับ หลบเข้าบริเวณด้านข้างของร้านค้าเลยนะครับ นี่นะครับช่างประปาก็จะหลบบริเวณนี้นะครับ นี่นะครับ ก็จะมีจุดให้หลบอยู่นะครับ นี่นะครับ แม่ค้าก็จะเก็บของไปบริเวณนี้นะครับ นี่รถไฟมาแล้วนะครับ บริเวณด้านหน้านะครับ ของช่างประปานะครับ นี่นะครับ วิ่งตรงมานะครับ ก็รถไฟจะมาใน ความเร็วค่อนข้างช้านะครับ นี่นะครับ ก็วิ่งมาเรื่อยๆนะครับ นี่ครับ แล้วก็จะบีบ แตรเตือนนะครับ นักท่องเที่ยวนะครับ ให้หลบนะครับ นี่นะครับ ช่างประปาก็หลบเข้าข้างทางนะครับ เดี๋ยวเราจะชมรถไฟนะครับ ที่วิ่งผ่านบริเวณนี้กันนะครับ นี่นะครับ ก็ถือว่าเป็นไฮไลท์เลยนะครับ ของตลาดร่มหุบนะครับอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสงครามนะครับ นี่แหละครับรถไฟก็วิ่งผ่านช่างประปาไปแล้วนะครับ นี่แหละครับระยะก็จะชิดแบบนี้เลยนะครับ นี่แหละครับมีนักท่องเที่ยวนะครับอยู่บริเวณรถไฟนะครับ นี่แหละครับ นี่แหละครับก็มีนักท่องเที่ยวชาวต่างชาตินะครับที่ขึ้นรถไฟมานะครับแล้วก็ต้องการมาท่องเที่ยวตลาดร่มหุบแห่งนี้นะครับ นี่แหละครับรถไฟค่อนข้างยาวเลยนะครับ นี่นะครับแล้วก็วิ่งตรงไปเรื่อยๆนะครับแม่ค้าก็เก็บของนะครับค่อนข้างจะพ้นรางรถไฟพอดีเลยนะครับ นี่นะครับเพื่อนๆนะครับที่จะมาเที่ยวตลาดแห่งนี้นะครับช่วงเวลาที่รถไฟมานะครับก็พยายามหลบข้างๆให้ได้นะครับก็ ร้านค้านะครับก็จะเก็บของแล้วก็จะเว้นที่ไว้ให้นักท่องเที่ยวได้หลบนะครับ นี่นะครับเราก็ชมกันไปเรื่อยๆนะครับนี่ก็ถือว่าเป็นไฮไลท์เลยนะครับของตลาดร่มหุบนะครับหรือตลาดเสี่ยงตายนะครับ อำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสงครามนะครับ สำหรับตอนนี้นะครับรถไฟนะครับก็ผ่านบริเวณที่ช่างประปาฉบับบ้านๆยืนอยู่แล้วนะครับนี่นะครับนักท่องเที่ยวก็ เริ่มลงมาบริเวณรางรถไฟกันอีกแล้วนะครับ นี่นะครับรถไฟนี้นะครับก็จะวิ่งไปจอดอยู่ที่สถานีแม่กลองนะครับตรงบริเวณจุดแรกนะครับที่ช่างประปาฉบับบ้านๆพาเพื่อนๆมาชมนะครับ นี่นะครับก็ถือแปลว่าเป็นไฮไลท์เลยนะครับของ ตลาดร่มหุบแห่งนี้เลยนะครับ หลังจากที่ช่างประปาฉบับบ้านๆนะครับพาเพื่อนๆไปชมภายในตลาดร่มหุบนะครับแล้วก็พาเพื่อนๆชมรถไฟนะครับวิ่งผ่านตลาดร่มหุบนะครับแม่ค้าพ่อค้าเก็บของกัน ค่อนข้างเร็วนะครับแล้วก็มีนักท่องเที่ยวนะครับยืนดู แล้วก็ รอให้รถไฟผ่านมานะครับช่างประปาฉบับบ้านๆนะครับก็เดินออกมาจากบริเวณตลาดนะครับนี่แหละครับเข้าย้อนกลับมานะครับบริเวณสถานีรถไฟแม่กลองนะครับนี่ก็คือรถไฟนะครับที่ช่างประปาฉบับบ้านๆถ่ายให้เพื่อนๆดูสักครู่นี้นะครับก็มาจอดอยู่บริเวณสถานีแม่กลองอันนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็นักท่องเที่ยวนะครับที่ขึ้นมา จากรถไฟนะครับก็จะเดินลงนะครับตอนนี้เดินลงกันไปค่อนข้างเยอะแล้วนะครับแล้วก็จะเดินเข้าไปท่องเที่ยวในภายในตลาดร่มหุบกันนะครับ นี่นะครับก็เป็นภาพบรรยากาศตลาดร่มหุบนะครับหรือว่าตลาดเสี่ยงตายนะครับอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสงครามนะครับเพื่อนๆที่ผ่านมาทางจังหวัดสมุทรสงครามนะครับก็เข้ามาภายในตัวเมืองนะครับก็จะเจอตลาดร่มหุบแห่งนี้นะครับมาค่อนข้างง่ายนะครับแล้วก็สะดวกนะครับ ฝากเพื่อนๆนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับหรือถ้าจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆก็กดสั่นกระดิ่งหรือกดติดตามที่มุมจอด้านล่างได้เลยนะครับไว้ในครั้งหน้าครับช่างประปาฉบับบ้านๆจะพาเพื่อนๆไปท่องเที่ยวที่ไหนนะครับก็ฝากติดตามด้วยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับลาไปด้วยบรรยากาศสถานีรถไฟแม่กลองนะครับ อำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสงครามนะครับ สวัสดีครับ